สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำนายความฝันนะคะ ซึ่งก็เอ่อเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เอ๋ฝันเห็นหนู เห็นหนูเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ แล้วหนูแบบหนูนะ เป็นหนูตัวเล็กๆอะ ท่าทางมันดุด้วยนะ มันหนูเต็มบ้านเลย ประมาณ เจ็ดแปด ตัวได้อะ เออ มันจะมากัด ทีเนี้ยพอเอ๋เปิดในตำราดูนะคะ ก็คือว่าถ้าเราฝันเห็นหนู ถ้าเราฝันเห็นหนูนะ ฝันเห็นหนูแปลว่ามีคนคิดร้าย ฝันเห็นหนูหลายตัว หรือหนูจะมาทำร้าย ฝันเห็นหนูจะมากัด หรือหนูจะมาทำร้ายเหล่านี้ แปลว่าจะพบเรื่องเดือดร้อน มีคนนินทาว่าร้ายคุณค่ะ เลขนำโชค เลขนำโชค เลขหนึ่ง สี่ เจ็ดค่ะ หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ